ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อน สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับเฟิร์นกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ เฟิร์นก็กลับมากับการแกะกล่องเหมือนเดิม ก็คือไม่ได้มาถ่ายนานมาก เพราะว่ารอของนะคะ รออัลบั้ม Warota People นะคะ ที่มาจาก งานจังเก้นใช่ไหมใช่ <laughs> งงอะไรคือไม่ได้อัดคลิปนานก็เลยจะมึนๆเบลอๆหน่อยเพราะไม่ได้พูดกับกล้องคนเดียวนานมาก โอเค ก็มี2กล่องใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าสั่งไป2รอบ รอบแรกคือสั่งตั้งแต่แบบต้นเลย กลางๆดีกว่า ไม่ใช่ต้น รอบที่2ก็คือเป็นเหมือนกับแบบวันสุดท้ายก่อนปิดพีนะคะทุกคน มันก็เลยจะมี ระยะเวลาในการส่งแบบว่าต่างกัน ก็เลยมี2กล่องใหญ่ๆมาถึงบ้านนะคะ คือ เดี๋ยวให้ดู ใหญ่มากเนี่ย กล่องไซส์เท่านี้ค่ะ2กล่องนะคะ โอเค จะไม่ยกขึ้นมานะมันหนักอะ <laughs> ดังนั้นเดี๋ยวแกะเลยแล้วกันนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเพราะมันน่าจะ เยอะมากหรือเปล่า ประมาณถึง10ไหม <laughs> เยอะเนี่ยคือถึง10ไหม อันนี้ไม่รู้ แต่เดี๋ยวเราไปแกะกันเลย พอดีเราแกะไอ้นี่ไว้แล้ว แกะ กล่อง แต่ว่ายังไม่ได้แกะออกจาก Oh my god Oh my god มันใหญ่มากทุกคน โอ้ คือ ยังไงอะ ตรงนี้ยังมี โอเค คือมันเยอะมากเว้ย เราว่าถ้าถ่ายตอนแกะน่าจะแบบ นานโข โอเค กล่องนี้น่าจะประมาณ3หรือเปล่า น่าจะใช่นะคะ นี่ แล้วก็กล่องหนึ่ง ก่อนนะคะ ขออนุญาตหยิบ โอ้ย แกะไม่ออก อุ้ย อันนี้ น่าจะอย่างละ2 ดังนั้นแสดงว่าเรามี5เอ้ย ไม่ใช่5เอ้ย ไม่ใช่ เอ้ย บวกเลขเดี๋ยวก่อนนะ 1 2 3 4 5 6 7 มี7ที่เราจะต้องแกะนะคะ เดี๋ยวขอไปแกะกันนะคะ เดี๋ยวขอพูดนอกเรื่องนิดนึงนะ คือเขาแพ็คแน่นหนาได้ดีมากเลยค่ะ อันนี้เป็นขอชื่นชมนะคะว่าแพ็คได้ดีมากค่ะ ของข้างในคงจะไม่เป็นอะไร แต่ คนแกะเนี่ยค่ะ <laughs> ขออนุญาตไปแกะก่อนนะคะทุกคนรอแป๊บ ทาดา แกะเสร็จหมดแล้วค่ะทุกคน อย่าใช้คำว่าแกะเสร็จหมดแล้ว คือแค่แกะออกมาจาก ไอ้นั่นอะ ไอ้ปะแปะนั่นแหละค่ะทุกคน คือจะบอกว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะโปรเทคน้องมาได้ดีมากเลยนะ คือ แกะออกจาก ถุงพลาสติกไปแล้วหนึ่งชั้นนะคะ อันนี้มีเป็นคล้ายๆกับ เป็นพลาสติกแข็ง คือกึ่งแข็งอะมันไม่ได้แข็งขนาดนั้นแต่ว่า อันนี้คือป้องกันน้องมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็คือจะขออนุญาตแกะ ให้ดู ซึ่งใครอาจจะแบบดูจากช่องอื่นมาแล้ว ที่แบบว่าเขาแกะไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ฝากดูช่องนี้ด้วยนะคะ คือจะแกะแค่อันเดียวแหละ คือแกะ คือเยอะจัง จะแกะดูน้องแค่อันเดียวแล้วอันอื่นเราจะมาสุ่มแค่รูปข้างในกันนะคะ เราออกไม่ได้อะ โอเค อ๋อ อันนี้คือเป็นแค่ตัว อ๋อ <laughs> คือเขาซีลลงไปตรงที่ตัวพลาสติก ส่วนตัวนี้ เป็นวิบวับวิบวับนะคะ เป็นเขาเรียกโฮโลแกรมอะไรอย่างงี้ปะ เรียกโฮโลแกรมปะวะ ที่มันจะเป็นแบบความวิบวับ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 นั่นแหละค่ะ โอเค เปิดออกมา โอ๊ย จะร่วง อ๋อ โอเคแป๊บนึง คือต้องดูยังไงก่อน อันนี้คือมันเป็นแบบ สมภาพ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตดูเล่มนี้ก่อนนะคะ โอเค อุ๊ย อุ๊ย รูปสุ่มอยู่ในนี้ ดังนั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> ทุกคนเปลี่ยน โอเค เราเปิดดูอันนี้ มีแผ่นซีดี โอ้ย มีแผ่นซีดี2แผ่นเลย เพราะว่าเพลงเยอะมากนะคะ อัลบั้มนี้เพลงเยอะ แล้วเล่มสมุดเล่มเล็กนี้คืออะไรเอ่ย ขออนุญาต เปิดดูนะคะทุกคน คือข้างหน้ามันจะเป็นอย่างนี้ โอ้ย เห็นเปล่า มองว่าเห็นป่ะเห็นป่ะ เห็น ผมว่าจะเห็นนะคะทุกคน ว้าว คือทำไมถึงใช้แบบ อ๋อ อันนี้คือเป็นเลขอะไรอะคะ เนี่ย ตรงนี้เป็นเลขอะไรเอ่ย 2/4438 นี่มันคือเลขอะไรอ่ะ แล้วก็มีบอก อ๋อ เดี๋ยวนะ อันนี้เหมือนเป็นแบบ comic book feel นั้นนะคะ เป็น feel comic book จริงๆ มันก็จะมีแบบ <laughs> บทละคร3ช่องใช่ป่ะ โอเค อันนี้เดี๋ยว ค่อยไปอ่านทีหลังได้นะคะ รู้สึกว่ามันน่าจะแบบตลกอะไรอย่างงี้ โอเค สิ่งสำคัญคือตรงนี้เห็นไหม เขารีบออกมาเหลือเกิน คือใครก็ไม่รู้แต่ว่าออกมาแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ อ่ะ โอเค เปิดหน้าแรกก็คือจะเจอเป็นกระรูปสุ่มนะคะ ดังนั้นเรามาเปิดกันเลยดีกว่า ใครเอ่ย ใครก็ได้ แต่ว่าถ้า CGM คือยังจำชื่อไม่ได้จริงๆ ก็คือยังจำชื่อน้องๆ CGM ไม่ได้จริงๆนะคะ ใช่ไหมใครเอ่ย เฮ้ย น่าจะเป็นเด็ก CGM นะอันนี้ น้อง คือเรามีปัญหาการจำชื่ออย่าเพิ่งโกรธเรานะ ใช่แล้วเป็นน้องของ CGM จริงๆด้วย นี่ค่ะ นี่ น้องชื่ออะไรนะ น้องชื่ออะไรนะ น้องอันดับที่เท่าไหร่ก่อนเอ้ยไม่ใช่อันดับ ไม่ใช่อันดับ คือน้องเขาชื่ออะไรนะ ไคล่าหรือเปล่าคนนี้ ไคล่า เคียร่า ไคล่า เคียร่า หรือเปล่า น่าจะใช่นะคะ เดา โอเค แล้วก็เล่มนี้หนามาก คือทำมาดีมาก แข็ง ฮะ เดี๋ยวนะ มีรูปสองใบเหรอ ทุกคน อันนี้คืออะไรคะทำไมถึงมีรูปสองใบเหรอ อ๋อ เป็นรูปแอคงี้เหรอ อุ้ย นีน่า อันนี้ก็คือจะเป็น feel แบบว่า อันนี้ก็คือจะเป็น feel แบบสุ่มจากทั้งหมดหรือเปล่าคะ สุ่มจากทั้งหมดหรือเปล่า หรือว่าแค่เฉพาะคนที่ติด อ๋อ เฉพาะคนที่ติดใช่ไหมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ว่า อุ้ยเป็นแบบว่าการ์ดโฮโลแกรม feel แบบดีอยู่เด้อ งานดีอยู่ไม่ได้แย่นะคะ ดังนั้นแสดงว่ามีสองรูปสินะ อุ้ย รูปก็ดีค่ะทุกคนเฮ้ย พาขวัญน่ารักมาก เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย น้องพาขวัญน่ารัก ก่อน อุ้ยดีอยู่เด้อ อุ้ย รูปก็ดี นี่เจ้าจี้ นี่ สวยสวยสมมงมากค่ะแม่ สุดยอด ดี ดังนั้นนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวเราก็ขออนุญาตพัดไปที่เวลาตอนที่ไม่ใช่เวลา ตอนที่เราเปิดรูปสุ่มกันนะคะทุกคน ไปกันเลย กลับมาแล้ว ก็ไปแกะว่าแบบ โอ้ยแกะยากมาก <laughs> โอเคทุกคน ความสนุกก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ ตรงที่เราจะมาลุ้นรูปกันนะคะ จริงๆ โอเค เราแบ่งเป็นสองกองเป็นกองการ์ดกับกองรูปนะคะ เราจะเปิดไปทีละคู่นะ โอเค ลุ้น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 ใครเอ่ย เฮ้ยใครอะเหมือนมินมินเลย มินมินจริงๆด้วยน่ารักมาก ดูดิ แบบไอ้นี่มากเลยอะ แล้วคู่กับน้องมินมิน น้องมินมินวะคู่กับมินมินนะคะจะเป็นใครไปดูกัน ใครเอ่ย ปันค่ะทุกคนได้น้องปัน อุ้ยน่ารักมากเลยน่าแบบอ้อนมากอะทุกคนดูดิ โอเค รูปต่อไปตริง ใครเอ่ย ใครเอ่ย เด็ก CGM อีกแล้วเปล่า ใครครับ อุ้ยเด็ก CGM จริงๆด้วย แต่คนนี้เราไม่รู้จักชื่อ เรา ขอโทษนะ แต่น้องน่ารักมาก โอเค ไปการ์ดเลย <laughs> รีบสุด เฮ้ย ได้ก่อนท่านี้เงี้ยวเหมือนเป็นแมวเงี้ยวน่ารัก โอเค ไปด้วยความรวดเร็วนะคะทุกคน คลิปนี้จะได้ไม่ยาวตะแลงใครเอ่ย เด็ก CGM มาอีกแล้วค่ะทุกคน ดึงดูดเด็ก CGM จริงๆ นี่ค่ะ น้องคนนี้นะคะ ใครรู้ชื่อคอมเมนต์ไว้ได้นะ ขายของให้น้องได้นะคะทุกคน เรายังมีความสามารถในการจำชื่อเด็ก CGM ไม่ได้จริงๆ คือพยายามแล้วเราจำได้เฉพาะคนที่เรารู้สึกสนใจ <laughs> ขอโทษนะคะ โอเค การ์ดค่ะ เฮ้ย มินมิน มินมินมีคู่แล้ว มินมินได้คู่กับรูปแล้ว น่ารักมากเลยเนี่ย น่ารัก โอเค รูปต่อไป แตง เฮ้ย น้องเจน อ๋อ อันนี้คือถ้าแบบว่าไม่ได้ติดเจมก็จะแบบไม่ได้เป็นใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมน้องเจนนะคะ น่ารักมาก อุ้ย เดี๋ยวก่อน เงียว ส่วนการ์ดที่มากับน้องเจนใครไปดูสิ ใครเอ่ย ปาริมะนะคะ น้องปาริมะ นี่น่ารักมาก ก็แสดงรูปใครเอ่ยเฮ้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 ย อ๋อ น้องถุง น่ารักมากเลย เจ้าเหมียว ออนอุ๋งอุ๋ง อุ๋งอุ๋ง <laughs> แล้วการ์ดที่มากับน้องออนคือใครเต้นน้องออนอีกแล้ว ได้จีจี้ ได้ center ของเพลงค่ะ ได้ center ของเพลงนี้ดีใจมากเลยอ่ะเผื่อได้น้องจีจี้น่ารักมากดูดิ เนี่ย น่ารักเว้ย ดีนะเนี่ยเรารู้สึกว่ากล่องแบบดีนะไม่เกลือนะเรารู้สึกอ่ะโอเครูปสุดท้ายนะคะทุกคนนี่เป็นรูปสุดท้ายแล้วนะไปจ้าแต่ใครเอ่ยใครเอ่ยใครเอ่ยไม่ใช่เซมบัสสึ อุ้ยเจ้าแพนด้า น่ารักมากเลยแพนด้า เสียงหลงแล้วตอนเนี้ย โอเคการ์ดใบสุดท้ายนะคะทุกคนจะเป็นใครมาลุ้นกันจริง น้องนิวน้องนิว น้องนิวน้องนิวน้องนิวไลล่าแล้วก็เป็นไวล่าใช่ไหมอ่านว่าไวล่าป่ะทุกคน <laughs> นี่น้องนิวน่ารักมากเลยน้องผมแดงน้องนิวนะคะโอเคก็บทสรุปนะคะทุกคนไม่ได้แบบเกลือนะเรารู้สึกว่าค่อนข้างดีออกมาค่อนข้างดีเลยนะคะรูปทั้งรูปทั้งการ์ดอะยิ่งการ์ดคือยิ่งดีอะรู้สึกอะ คือแบบ ปลื้มปิ่มอะ ทุกคนต้องเอาน้องจีจี้ไว้ข้างหน้านะคะนี่น่ารักมากเลย โอ้ย ดีใจนะที่ถ่ายคลิปไว้นะคะเราจะได้ไปลงอวดทุกคนหรือเปล่า <laughs> ก็เป็นคลิปอวดเหรออวดปะเนี่ยไม่ใช่ โอเคก็ สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเนาะ <laughs> เข้ามาดูคนบ้าขิงของอย่างนี้เหรอไม่ใช่โอเคก็ขอตัวจบคลิปนี้ไปก่อนนะคะทุกคนคลิปใหม่จะมาเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะก็ฝากติดตามด้วยเนาะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะปุ่มด้านล่างสีแดงๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ โอเคค่ะก็ไปแล้วบ๊ายบายฝากเพลง Warota People ด้วยนะแล้วก็ฝากช่องนี้ด้วยนะคะทุกคนไปแล้วจ้า
ไปแล้วจ้าไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ
บ๊ายบาย จริงๆน่ารักจริงๆน่ารัก ไปแล้วจ้า ไปจริงละ ไปจริงละ
ที่มาสร้างมันไปจะไปจ้า